สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ SC อยู่ใครครับเนี่ย
ปาล์มบ้านไร่ครับ
ครับนี่เราก็จะมาดูนะครับน้องปาล์มเนี่ยหลังจากอยู่กับเรามาประมาณปีกว่านะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมีโจทย์ให้น้องปาล์มซึ่งต้องบอกว่าน้องปาล์มไม่รู้นะว่าผมจะให้เขาทำอะไร รู้ปะ
ไม่รู้ครับ
อ่ะมึงรู้แล้วเนี่ย นะครับก็จะให้ดูพระ6องค์นะครับเรามาดูแนวทางว่าน้องเนี่ยจะดูพระ ได้มากน้อยแค่ไหนหลังจากที่เขา เล่นพระมาปีกว่าแล้ว มีพระอยู่6องค์นะครับ แยกเกแท้พี่หน่อย
ครับ
เรามาดูนะครับว่า จะทำยังไงเพราะว่าผมก็ไม่ได้บอกอะไรน้อง
เหรียญนี้แท้ครับ
แยกครับ แยกแค่ไหนครับ
ครับ
One hour later.
อันนี้ก็แท้ครับ
แยกดูแยกไว้ก่อนนะครับโอเค
ครับ
2 hours later.
ทีนี้ผมดูแท้ครับ
วางเลยครับอันไหนที่ดูแท้แยกไว้เลยครับอันไหนดูเกแยกไว้เลยครับ
3 hours later.
อันนี้ผมดูไม่แท้ครับ
วางเลยครับอันไหนไม่แท้วางครับ
6 hours later.
อันนี้ผมดูแท้ครับ
2,000 years later.
อันนี้ดูไม่แท้ครับ
โอเคครับ น้องดูไว้นะครับแท้4องค์นะครับ ไม่แท้2องค์นะครับ ซึ่งถ้าถามเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ใช้ได้ไหมได้ครับแต่จะมีพระองค์นี้อีกองค์ครับที่เก๋ ซึ่งถามว่าเก๋ดีไหมเก๋ดีครับสำหรับผมผมว่าเก๋ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับสำหรับการดูพระองค์นี้ ไม่มีโค้ดครับมีแต่เลขครับจริงๆต้องมีโค้ดตัวนี้ตรงนึงครับ เป็นพระเก๊ครับแล้วก็ธรรมชาติของพระเนี่ยตัวนี้จะต้องไม่หนาครับตัวตัด มันจะไม่เป็นแบบนี้ครับ แต่ถามว่าเราดูตัวตัดอยู่ได้ไหมได้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเราต้องดู โดยรวมครับโดยธรรมชาติครับ นะครับ6องค์นะครับ ผิดแค่องค์เดียว ก็ถือว่า เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ดีก็ฝาก FC คอมเมนต์น้องหน่อยครับว่าพัฒนาการของน้องเป็นยังไงบ้างวันนี้ไก่ทีต้องขอตัวไปเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ